ถุง25 บาทป่ะครับ
ครับ
หน่อไม้หวายเอาขอไปทำอะไรกินนะ
ก็แกงไปซุปไปอะไรก็ได้ทุกอย่างครับ
อืม อันนี้ไปขุดเองเลยนะครับ
ปลูก
ปลูก
ครับ
ปลูกเอาเลยครับ
เป็นหน่อไม้ปลูก
ถุง25 บาทเพราะเอา2 ถุงแล้วกัน2 ถุงก็50แล้ว
2 ถุง50 บาท มันจะเหลือ4 ถุงหนึ่งเอา ข้างบนเอามันเอา80 บาท
หึ
4 ถุง80
4 ถุง80
เออมันเหลือแค่นี้
4 ถุงก็ได้ลุง
ครับ
พอดีเลย ยก
ครับ
ครับ ปุ๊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 
ทำซุปทำแกงทำ
เนี่ย
อะไรก็ได้ครับ
โอ้เอ๊ะ ลุงมาจากทางไหนครับเนี่ย
ผมอยู่บ้านสุรินทร์นี่
อ๋อ
แล้วอยู่ที่ไหนนี่พูดไทย
ผม เป็นคนกรุงเทพ
กรุงเทพ
ได้เขาเรียกได้เมียอยู่นี่นะ
โอ้
อืม
ตอนนั้นมันจะมาด้วยหรอวันนั้นที่ก็ซื้อ2 ถุงอะนะ
อืมไม่นะผมเพิ่งจะมานี่เอง
โอ้ตอนนั้นก็บ้านนี่เลยก็ซื้อ เป็นคนไหนไม่รู้ ส่วนมากเขาจะ นึ่งไว้แล้วเขาก็เอาไป
อืม
ก็จะเป็น
อันนี้ลวกจิ้มก็ได้เนาะแต่เอาไปทำแกงจะอร่อยกว่าใช่ไหม
กับลูก แกงทำอะไรได้หมดเลย
อ๋อครับ
อันนี้มันทำผักทำอะไรทำ
เอาลุง80 บาท
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ครับ
เมื่อกี้ผมจะเรียกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วแต่ว่าผมคุยธุระอยู่ไง
ครับ
อ่า
เพื่อนมาบนนี้เนี่ย
อ๋อช่างติดตั้งแอร์ครับ
โอ้
แอร์มันมีปัญหานิดหน่อยก็เลยให้เขามาดู ครับขอบคุณมากครับลุง
ครับ แล้วจะกลับวันไหน
ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อ
ก็ตอนนี้ก็รอวีซ่าอยู่
จะไปนอกไปเลย
อ๋อผมไปเกาหลีครับผมมาพักเฉยๆ
โอ้เกาหลี โอ้อยู่เกาหลี
ครับ ครับอยู่เกาหลี ขยันนี่แล้วลุง
แล้วก็นั่นได้ทำมาหากินอยู่นี่ <laughs> เกิดว่าก็ต้องสู้
ครับ <laughs> ผมก็ชอบเนี่ยแหละคนทำมาหากินผมก็อุดหนุนเรื่อยแหละ
ครับ
ครับเมื่อก่อนผมก็อย่างเงี้ยแหละลุงชอบขายชอบอะไรเนาะ
ไปเรื่อยๆค้าขายก็
ครับ
พอได้ใช้ ลูกหลานก็โตไปแล้วอยู่กรุงเทพหมดเลย
ครับ อ๋ออยู่กรุงเทพหมดแล้วครับลุง
ก็ดีกับอยู่นี่ก็หากิน ตายาย
อ๋อไทยใหญ่
<laughs> กับหลานคนหนึ่ง
อ๋อ
เอาไปเลี้ยง
ครับ
หากินอยู่กรุงเทพเลย
ครับเดินทางปลอดภัยครับลุง
ครับครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ครับโชคดีครับ
ครับ